เนี่ย นี่เลยครับ กะมื้อนี้มาติดตามอาการนะครับผม ย้อนแสงมาพี่น้อง แดดส่อง มาติดตามอาการของบักใจแอนของผมนี่แหละครับ เมื่อวานนี้ออกคอกนะครับ โดดขึ้นไปสงสัยขาเพิ่นติดเนาะ ปีนขึ้นนะครับพี่น้อง ปีนขึ้น โดดลงถืกกลิ่น พอดีมีอันพ่อค้านะครับ ขี่รถมาเบิ่งหมูเมื่อวานนี้เนาะ ก็สงสัยน่าจะถืกกลิ่นขี้หมูนะครับ ในรถอะ หมูกำลังเป็นบ่าว อยากเซิงนะครับ เอา โอเค กะลองเบิ่งครับผม นะ ออกซี่ครับพี่น้อง ฉีดหมูฉีดไก่นะครับ บ่ได้มาโฆษณาให้เพิ่นดอก แต่ว่ากะน่าจะลดอาการไข้ลงจักหน่อยเนาะครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำเด้อครับผม โอ้ย อยู่ซื่อๆบ่เป็นเนาะ สิบ่ได้เฮ็ดหมูหันบ่ล่ะ <laughs> เว้าเล่นซื่อๆครับพี่น้อง โอเคครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ นี่แหละครับ